กลุ่มอนุรักษ์ไม้รูดจี้ภาครัฐสร้างแผนคุ้มครองโลมาก่อนหมดจากอ่าวตราดเผยโลมาเกาะกงหนีเข้าตราด ขณะศูนย์วิจัยทรัพยากรชายฝั่งทะเลเผย2 ปีโลมาตาย 29 ตัวจากการติดเครื่องมือประมงจนจมน้ำตาย ส่วนแฟนบอลตราด FC เซ็งตราด FC เสมอลูกทัพฟ้าโค้ชนักเตะบอกนักเตะล้าและถูกพักแข้ง และสัมภาษณ์พิเศษอธิบดีกรมเจ้าท่ากับการก่อสร้างสะพานท่าเรือคลองใหญ่ ต่อไปนี้พบกับประดิวลดาภูลเกษมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039 542 355-6
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันกับดิฉันประดิวลดาภูลเกษมนะคะข่าวแรกของเราในวันนี้จะพาไปติดตามการทำงานของกลุ่มอนุรักษ์บ้านไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่กันค่ะในเรื่องของการอนุรักษ์โลมาค่ะไปติดตามได้จากข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะ การเสียชีวิตของโลมาอิราวดีตัวล่าสุดที่หาดไม้รูดทำให้เกิดคำถามตามมาว่าเมื่อไหร่โลมาในท้องทะเลตราดจะอยู่อาศัยและทำมาหากินโดยปลอดภัยไม่เสียชีวิตเหมือนห้วงเวลาที่ผ่านมากลุ่มอนุรักษ์บ้านไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นกลุ่มของประชาชนท้องถิ่นกลุ่มเล็กๆที่ให้ความสำคัญกับการหาสาเหตุการเสียชีวิตของโลมาในอ่าวตราดอย่างจริงจังเพื่อหาทางอนุรักษ์และคุ้มครองชีวิตของโลมาให้มีชีวิตยืนยาวที่สุด นายกฤตภาสแสงสีขจรประธานกลุ่มอนุรักษ์ไม้รูดที่ได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มมานานกว่า 5 ปีรวบรวมสมาชิกที่เป็นชาวบ้านเข้ามาเป็นอาสาสมัครเพื่อเข้ามาช่วยกันอนุรักษ์โลมาพยูนหรือเต่าทะเล นายวิจิตรชำนาญช่างที่เป็นสมาชิกในกลุ่มอนุรักษ์ไม้รูดเล่าให้ทีมข่าวตราดทีวีฟังว่าโลมาในอ่าวตราดปัจจุบันมีมากกว่า 300 ตัวที่อยู่อาศัยในอ่าวตราดและหากินอยู่ แต่ปัญหาในปัจจุบันก็คือการถูกบุกรุกแหล่งทำกินของประมงพาณิชย์ที่เข้ามาทำประมงในพื้นที่ 3,000 เมตร โลมาจึงต้องหลบเข้ามาใกล้ฝั่งก็มีเครื่องมือประมงพื้นบ้านอยู่จำนวนมากทั้งประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้านจึงเป็นปัญหาของโลมาและอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ นายวิจิตรบอกว่าทางกลุ่มได้เคยร่วมมือกับประมงพื้นบ้านเพื่อร่วมกันอนุรักษ์โลมาและไม่ให้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกรวมทั้งการอบรมเยาวชนให้มีจิตสำนึกในการรักโลมา
คิดอยู่ว่าคือเราต้องช่วยกันครับ ก็ จัดอบรมให้เยาวชนรุ่นหลังๆ ให้เขาเห็นว่าที่ผมทำกันอยู่เนี่ย คือมันบางครั้งมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวชี้วัด ความอุดมสมบูรณ์ของหน้าอ่าวเราโดยชัดเจน มาจากสัตว์พวกนี้ พยูนเต่าแล้วก็โลมาเนี่ย คือตอนนี้หน้าที่น่าจะเข้ามาคือน่าจะเข้ามาช่วยส่งเสริมผลักดันตรงนี้ ที่ผมคิดคือ เอาเขต 3,000 เมตรตามกฎหมายที่แท้จริงเนี่ยให้เกิดขึ้นให้ได้เสียก่อน
อือฮึแล้วมันก็จะแก้ปัญหาต่อ
เราจะแก้ปัญหาต่อไปได้เพราะว่าเขต 3,000 เมตรนี่ยังถูกลุกล้ำเข้าอยู่ตลอดเวลา คือพื้นบ้านเราเนี่ยประมงพื้นบ้านเราหากินกันมาหลายสิบปี ถ้าถามว่ามันมีตรงนี้ไหมอาจจะมีเป็นบางครั้งบางคราวที่อุบัติเหตุที่เขาหางเขาไปพันเชือกพันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีแต่ก็ส่วนน้อยแต่ตอนเนี้ยที่ผมทำกันอยู่เนี่ยคือเขาเข้าใจกันส่วนใหญ่เลยถ้าว่าตายเนี่ยเขาจะตัดเชือกแล้วปล่อย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบขนาดใหญ่เนี่ยเขาเข้าเนื้ออวนเข้าอวนเขาก็จะเสียชีวิตเลยไง
ส่วนมาตรการทางกฎหมายส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต้องทำให้เขตอนุรักษ์ชายฝั่ง 3,000 เมตรเป็นพื้นที่ไม่ให้เรือประมงพาณิชย์เข้ามาทำประมงเพราะเป็นสิ่งที่ทำร้ายโลมาที่สำคัญที่สุดหากทำได้โลมาจะมีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่าปัจจุบันค่ะ
เท่าที่สำรวจกันที่ข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณ 400-500 ตัว เท่าที่ผมอยู่ตั้งแต่ เอาตั้งแต่เล็กจนโตอยู่ในอ่าวเนี่ยผมเจอแทบทุกวัน หน้าแล้งก็เจอหน้าพรรษาก็เจอ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาว่าเขาจะเข้ามาเวลาคลื่นใหญ่เขาจะเข้ามาในอ่าวตื้นนี่เลย ทีนี้โอกาสติด เครื่องมือของชาวประมงพื้นบ้านก็มี เวลาหน้าแล้งเวลาคลื่นสงบเขาออกไปแนวนอกนู่นก็เจอเรือประมงพาณิชย์อีก ถ้าพูดตรงนั้นคือใช่เลยครับ ประมาณ23ถึงเกือบ30 ปีแล้วที่ผมอยู่ที่เนี่ยแล้วก็มีพยูนมีเต่าของเรามีในอ่าวเนี่ยมีทุกอย่างพยูนเต่านี่ผมก็มีข้อมูลที่ว่าช่วยเหลือเข้ามาได้
ครับ
ก็มันก็มีการผลักดันกันมาตลอดครับแต่ก็ยังไม่เห็นผลที่ชัดเจน เพราะทุกวันนี้กฎหมายเราก็มีช่องโหว่อยู่บ้าง ก็ยังไม่เกิดผลที่แท้จริง คือถ้าพูดกันอย่างเป็นกลางเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นได้ทั้งสองส่วน แต่ส่วนใหญ่คือเขาถูกไล่มาจากข้างนอก คือประมงพาณิชย์เขาเข้ามาไกลเขต 3,000 เมตรเขาจะถูกตอนมาจากข้างนอกมาเข้าที่แคบ มันก็เป็นการที่ว่าเขาถูกบีบพื้นที่
ขณะที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกทำรายงานสถานการณ์โลมา ในจังหวัดตราดพบว่าปี 2553 ถึงปี 2555 มีโลมาเสียชีวิตแล้วกว่า 29 ตัว โดยสาเหตุหลักคือติดเครื่องมือประมงจนจมน้ำเสียชีวิตค่ะ รายงานจากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออก ได้จัดทำเครื่องสถานการณ์โลมาในจังหวัดตราด เปิดเผยถึงปัญหาการเสียชีวิตของโลมาในอ่าวตราด ทำให้มีการจัดเก็บข้อมูลระหว่างปี 2553 ถึงปี 2555 พบว่าเสียชีวิตมาแล้ว 29 ตัว นายกฤตภาสแสงสีขจรได้อธิบายถึงรายงานสถานการณ์ของโลมา ตามที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออก ได้จัดทำรายงานระบุว่า ในบริเวณชายฝั่งจังหวัดตราดพบโลมา 3 ชนิด คือโลมาอิราวดี โลมาเผือก หรือโลมาหลังโหนก และโลมาหัวบาด หลังเรียบ มีแพร่กระจายอยู่ในอ่าวตราด ตั้งแต่บริเวณบ้านแหลมกลัด บ้านไม้รูด จนถึงอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ส่วนใหญ่อยู่ห่างจากฝั่งประมาณ 5-8 กิโลเมตร จำนวนประมาณ 150-200 ตัว และพบเห็นได้เกือบตลอดปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี การพบโลมาบริเวณนี้แสดงว่าบริเวณนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรอยู่ จึงมีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ไม่ให้เสื่อมโทรมต่อไป นายกฤตภาสกล่าวว่าโลมาที่พบเหล่านี้มักพบหากินควบคู่กับชาวประมง โดยเฉพาะเรืออวนล้อมปลาทู มีการพบเห็นโลมากินปลาทูและหมึกเป็นประจำ นอกจากนี้ยังได้ทำการถ่ายภาพโลมาเพื่อระบุตัว ตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมา สามารถระบุลักษณะโลมาแต่ละตัวได้จำนวน 100 ตัว จำนวนโลมาที่พบอาจมีน้อยชนิดกว่าที่เป็นจริง เนื่องจากโลมาเป็นสัตว์ทะเลที่ชอบอพยพย้ายถิ่นไกลนอกจากนี้โลมายังถูกรบกวนจากการทำประมงชายฝั่งโดยไม่ตั้งใจ มีการพบเห็นโลมาลอยตายตามชายฝั่งประมาณปีละ10 ตัว ดังนั้นภาครัฐต้องทำความเข้าใจและให้ข้อมูลแก่ชุมชนให้มากขึ้น เพื่อให้ชุมชนเห็นความสำคัญและร่วมมือกันดูแลรักษาโลมาในบริเวณนี้ต่อไปค่ะ ไปกันที่กีฬาฟุตบอลกันบ้างค่ะ แฟนบอลตราด FC ก็เซ็งเลยนะคะ หลังจากเสมอลูกทัพฟ้าไป 2-2 ตกอันดับ 3 สู่อันดับ 4 ค่ะ ทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะนะคะ เปิดเผยว่านักเตะหลักนั้นเจ็บแล้วก็ถูกพัก สัปดาห์หน้าบุกเพชรบุรีหนักก็ยังสู้นะคะ เพิ่มนักเตะต่างประเทศและในประเทศเสริมทีมอีก 3 รายค่ะ หลังจบการแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางภาคตะวันออก ระหว่างตราด FC กับลูกทัพฟ้าธัญบุรียูไนเต็ดด้วยผลเสมอกันแบบทีมเยือนเกือบชนะ2-2 นั้นแฟนบอลตราด FC ที่มาเชียร์กว่า 5,000 คนต่างเดินออกจากสนามด้วยอาการเศร้าสร้อยและไม่คึกคักเหมือนทุกครั้งเหตุที่ทีมตราด FC ทำได้แค่ตีเสมอทีมเยือนที่เคยบุกไปชนะในบ้านได้ถึง5-0 นายสุรพงษ์กุณราโค้ชทีมตราด FC กล่าวยอมรับว่านักเตะของทีมมีปัญหาในเรื่องความฟิตมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนเช่นเจจันจิเซนเตอร์วิทยาเล่าเรืองกองหน้าส่วนนักเตะหลัก2คนต้องพักการแข่งขันคือทินกรอสุรินทร์และราชันกันจินะกองกลางทำให้ต้องส่งตัวสำรองลงไปแทนอีกทั้งในการเล่นฟุตบอลถ้วย FA คัพกับอาร์มี่ยูไนเต็ดเมื่อกลางสัปดาห์นักเตะพบกับเกมหนักทำให้หลายคนเล่นไม่ออกรวมทั้งทีมลูกทัพฟ้าอาศัยเกมรุกตอบโต้เร็วตั้งรับแน่นสามารถปิดเกมบุกของตราด FC ได้จนไม่สามารถเล่นเกมที่ถนัดโดยเฉพาะการโยนลูกจากปีกทั้งสองข้างได้ทำให้กองหน้าทำประตูไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ
ยังลุ้นกันอยู่เพราะว่า อ่างทองเนี่ยต้องเจอระยองต้องเจออยุธยาด้วยเพราะนั้นเราก็ยัง ไม่เสียกำลังใจเราก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดอะนักเตะใหม่เนี่ย จะสรุปวันนี้เพราะว่าวันนี้ส่งรายชื่อวันสุดท้าย จะได้ ตัวเปลี่ยนเยอะขึ้น แต่ตัวหลักๆเราก็โอเคเราสู้อยู่แล้วตัวหลักๆครับ
ทางด้านสิทธิชัยมัสบูงอกัปตันทีมตราด FC บอกว่านักเตะหลายคนอ่อนล้าจากการแข่งขันกับอาร์มี่ยูไนเต็ดเมื่อกลางสัปดาห์การเล่นนี้น้องๆทุกคนเล่นกันเต็มที่แต่ธัญบุรีมีเกมที่เหนียวแน่นและใช้จังหวะโต้กลับเร็วทำให้ตราด FC ไม่สามารถเล่นเกมของตัวเองได้โดยเฉพาะการโยนบอลขณะกองกลางเก็บลูกไม่ได้เพราะกองกลางตัวหลัก2คนถูกพักการแข่งขันค่ะ
อาจจะเกิดจากนักเตะหลายตัวหลักๆของเราจะบาดเจ็บ แล้วก็ ไม่ล้าจากการมีแมตช์กลางสัปดาห์เราก็ทำเต็มที่แล้วก็อย่างน้อยก็ยัง เก็บแต้มหนึ่งแต้มไม่ได้ก็ยังถือว่ายังมีลุ้นอยู่ครับถึง เราจะตามเขาแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาพลาดเราก็พร้อมที่จะขึ้นไปยืนแทนที่เขาเสมอ ก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นต่อไปแล้วก็ฝาก แฟนชาวตราดขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมตราด FC ของเราด้วยครับก็ตอนนี้ก็ เราก็ ต้องเช็คนักเตะ ทั้งแบนทั้งเจ็บมีก็มันมีผลต่อทีมเราทำให้ทีมเราสะดุด แต่ก็ การวางแผนก็คงเป็นการตัดสินใจของอาจารย์ให้เป็นการตัดสินใจของโค้ชของอาจารย์อ๋อยลั่นครับ
พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสัมภาษณ์พิเศษ อธิบดีกรมเจ้าท่ากับการก่อสร้างสะพานท่าเรือคลองใหญ่ค่ะ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355-6 ช่วงนี้มาติดตามสัมภาษณ์พิเศษ อธิบดีกรมเจ้าท่ากับการก่อสร้างสะพานท่าเรือคลองใหญ่ค่ะ การเดินทางมาของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และอธิบดีกรมเจ้าท่า เพื่อตรวจและรับทราบปัญหาการก่อสร้างสะพานท่าเรืออเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หลังจากที่โครงการได้หยุดชะงักลง อันสืบเนื่องมาจากปัญหาการเข้าใช้พื้นที่ป่าชายเลนจำนวน1ไร่3งาน ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวยังไม่ได้มีการประสานจากกรมป่าไม้ทำให้กรมเจ้าท่าต้องออกคำสั่งเลื่อนการก่อสร้างโครงการสะพานออกไปก่อน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งในการเดินทางของคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ นายจำรูญตั้งไพศาลกิจ อธิบดีกรมเจ้าท่า ได้เดินทางร่วมด้วย และได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ดังนี้ค่ะ
ก่อสร้างท่าเทียบเรือคลองใหญ่เนี่ยเราได้เซ็นสัญญามาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2554 คือปีที่แล้ว ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราเตรียมการ ก็คือการเตรียมการก่อสร้างนะครับ แต่ว่าเมื่อตรวจพบว่าจำเป็นต้องขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวน ซึ่งเป็นป่าผสมด้วยเป็นป่าชายเลนด้วยนั้น ก็ทางกรมเจ้าท่าเองก็เป็นเด็กดีนะครับเราก็พยายามที่จะทำตามกฎกติกาที่ ก็คือต้องขออนุญาตนะครับตอนนี้การขออนุญาตเนี่ยเนื่องจาก การก่อสร้างท่าเทียบเรือนี้เนี่ยเราได้ผ่าน การเห็นชอบจากมติครม.มาแล้วนะครับในการก่อสร้าง แต่เมื่อพบว่าจำเป็นต้องมีการขออนุญาตเพิ่มเติม ก็คือการใช้พื้นที่ป่าสงวนและป่าชายเลนเพิ่มเติมอีก1ไร่1ไร่1งาน3ตารางวาอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ซึ่งเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะเป็นพื้นที่ที่จะเข้าสู่ลานที่เป็นลานกับ เก็บ ลานหลังท่านะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะฮะลานหลังท่าท่าเรือก็เป็นท่าเรือก็เป็นส่วนสำคัญอยู่แล้ว แต่ลานหลังท่านั้นจะทำให้ท่าเรือนั้นมันสมบูรณ์แบบได้ มันต้องมีลานหลังท่าด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะให้การขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือเข้าสู่ลานกักเก็บ หรือการจัดเก็บหลังท่านั้นมันก็จำเป็นต้องใช้พื้นที่นี้ ก็ขณะนี้ เราได้พยายามมาเรียกว่าทำความเข้าใจทั้งหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของทางท้องถิ่นเองแน่นอนนะครับ ทางจังหวัดเนี่ยเห็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการก่อสร้างท่าเทียบเรือนี้ ในเรื่องของส่วนราชการเองเราก็โอเคนะครับได้รับอนุญาตได้รับจัดการจัดสรรงบประมาณทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือแต่การทำอะไรให้มันครบถ้วนถูกต้องเพื่อไม่ให้เป็นที่ ว่ากล่าวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงเหลือขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ย ทางรัฐมนตรีเองก็มาตรวจแล้วทางรัฐมนตรีช่วยเองก็มาตรวจ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำทดแทนท่าเรือเก่านะครับ ก็ เหลือในเรื่องของการขั้นตอนการพยายามที่ท่านรัฐมนตรีเองคงต้องไปเร่งรัดในเรื่องของการที่จะ ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเพิ่มเติมมติครม.เดิมให้กรมเจ้าท่าได้เริ่มลงมือสร้างโดยไวนะครับ เพราะการก่อสร้างก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน 900 วัน ถ้าผมจำไม่ผิดก็คงค่อนข้างจะมีปัญหากับเรื่อง เพราะว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้รับเหมาเองก็เป็นผู้รับเหมาที่คุ้นเคยกับงานของกรมมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าทางผู้รับเหมาเองก็คง อาจจะชดเชยด้วยการเร่งรัด ในการทำงาน แล้วก็ในเรื่องของการเสียเวลาอะไรต่างๆนั้น เมื่อได้เริ่มลงมือก่อสร้างแล้ว เมื่อเริ่มดำเนินการแล้ว การคิดคำนวณค่าทดแทนต่างๆ มันก็คงเป็นระบบราชการต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราก็พยายามผมเองก็ส่วนหนึ่งก็พยายามผลักดันเพราะบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งรวมที่จะเอาแผนเอาสินค้าต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งผลไม้ นะครับ แล้วก็สร้างท่าเรือน้ำลึก ขนาด 5 เมตรครึ่งในบริเวณนี้นั้น มันก็สามารถที่จะทำให้อาจจะเลยนะครับ ว่าเป็นการส่งผลไม้แช่เย็นลงสู่ต่างประเทศได้ไม่จำเป็นต้องวิ่งวกกลับไปถึงแหลมฉบังครับผม
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมง และพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ค่ะ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเอง ให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ 5x7 นิ้ว ฟรีทันที 1 ใบ โทรจองคิววันนี้ที่ 039 521 277
ช่วงนี้มาติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงกันบ้างค่ะ จังหวัดตราดเชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการจากโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และก็โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่ตำบลห้วยแร้งค่ะ วันที่ 6 สิงหาคม 2555 นายนพดลศรีสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวระหว่างการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนว่า จังหวัดตราดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนราชการต่างๆ จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในวันพุธที่ 15 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ณ วัดบางปรือ หมู่ที่ 8 บ้านหนองใหญ่ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองตราด โดยจะบูรณาการโครงการร่วมกับโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้บริการวิชาการแก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกร ชุมชน ให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ สามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร ให้กับเกษตรกรได้อย่างรวดเร็ว สำหรับกิจกรรมหลักประกอบด้วย คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ และคลินิกประมง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริม ได้แก่ คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย หรือสปก.คลินิกตรวจเลือดหาสารตกค้างให้กับเกษตรกร อย่างไรก็ตามในส่วนของโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข จะนำหน่วยบริการภาครัฐจากทุกหน่วยงาน ให้บริการประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน รับทราบความต้องการของประชาชน โดยมุ่งเพื่อให้ส่วนราชการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจน และความเดือดร้อนต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ จังหวัดตราดปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองค่ะ วันที่ 6 สิงหาคม 2555 นายนพดลศรีสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานมอบวุฒิบัตร พร้อมทั้งปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด จังหวัดตราดประจำปี 2555 รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดค่ายนี้มุ่งลดจำนวนผู้เสพยาเสพติดผ่านการฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดโดยนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดที่ไม่รุนแรงมากเข้าสู่กระบวนการบำบัดในระยะเวลา 15 วันเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกลุ่มผู้เสพให้หายขาดจากการติดยาเสพติดให้กลับมาใช้ชีวิตเช่นคนปกติทั่วไปอย่างไรก็ตามหลังจากบุคคลเหล่านี้กลับเข้าสู่สังคมแล้วชุมชนและครอบครัวควรให้การยอมรับและเป็นกำลังใจให้เพื่อป้องกันมิให้บุคคลเหล่านี้หวนกลับไปเสพยาอีกครั้งค่ะ และในวันนี้นะคะที่ศาลจังหวัดตราดก็ได้กำหนดจัดงานวันระพี 55 ขึ้นค่ะ นายศักดารารื่นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตราดเปิดเผยว่าวันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันระพีอันเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยดังนั้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ศาลจังหวัดตราดและศาลจังหวัดตราดแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวจึงร่วมกับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมกำหนดจัดงานวันระพี 55 ขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคม 2555 ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารศาลจังหวัดตราดมีพิธีประกอบด้วยการกล่าวคำสดุดีพระเกียรติคุณการถวายพวงมาลัยพระกรการจัดนิทรรศการพระบิดาของกฎหมายไทยและความรู้ในกระบวนการยุติธรรมการแสดงศาลจำลองเพื่อให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาและผู้ร่วมงานการเปิดแนะนำอาชีพทางด้านกฎหมายตลอดจนการเปิดขายทอดตลาดทรัพย์สินโดยสำนักงานบังคับคดีจังหวัดตราดเป็นต้นค่ะ ช่วงนี้มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันบ้างค่ะ มีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตร เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะเพราะจะทำให้สัตว์อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายโดยเฉพาะโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์เท้ากีบสำหรับสวนผลไม้ที่อยู่ในที่ลุ่มเกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกเพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราโดยเฉพาะโรครากเน่าและโคนเน่าค่ะ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ส่งท้ายข่าวของเราในวันนี้นะคะ ไปติดตามภาพความคืบหน้า การก่อสร้างสะพานท่าเรือคลองใหญ่ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ทาง Facebook ของตราดทีวีนะคะ ขอบคุณแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สำหรับวันนี้ดิฉันประดิวและดาพูลเกษมและทีมงาน ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ